สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ ตอนนี้ก็ เข้ามาที่พักแล้วนะคะ ก็จะมีการเสริมเตียงนะคะ นี่ค่ะเสริมเตียงเนาะเพราะว่ามันเต็มนะคะเพราะนักท่องเที่ยวมาจองเยอะมาก อันนี้ต้องเสริมเตียงนะตรงกลางเพิ่มมาเพิ่มอีก200นะก็คือห้องเนี้ย500เพิ่มอีก200ก็เป็น700เดี๋ยวเรามาดูบ้าง นี่ค่ะจะมีตู้เสื้อผ้านะ ฟ้าเฟิร์สเอากระเป๋าแม่มาไว้ตรงนี้ก็ได้ลูก นี่มันเป็นชั้นตู้วางไว้ จะได้ไม่เกะกะตรงนี้ลูก อันนี้น้องเฟิร์นมาถึงก็จัด ห้องจัดอะไรเก็บเสื้อผงเสื้อผ้าเครื่องสำอางนะฮะนี่ปลั๊กไฟก็ชาร์จนะส่วนน้องฟางก็เมารถนะคะ ก็ ไม่ต้องเปิดไฟน้องมั้งเพราะว่าจะได้ เขาจะได้มืดๆน้องฟางก็เมารถอาเจียนอ้วกนะอ้วกนะ หลายรอบเลย3 หรือ 4 รอบ กี่รอบลูก
10
อันนี้ก็ตัวแอร์ก็เย็นนะคะฉ่ำเลยนะคะจ้ะ เนี่ยเตียงนอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องน้ำนะโอ้โห นะห้องน้ำรู้สึกจะกว้างนะ กว้างมากเลยนะคะ ทุกคนก็จะมีแบบ อาบน้ำนะคะ ตรงนี้เนาะมี นะเอ้า ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นใช่ไหมคะหรือว่าเขามีระบบแบบร้อนอยู่เลย ใช่ไหม นะ อ่ะไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเขาอาจจะมีระบบน้ำร้อนอยู่ในตัวเลยก็ได้เนาะโดยอัตโนมัติ
ไม่ใช่เอาถุงใหม่ให้
นะ ห้องน้ำนะคะสะอาดมากนะสะอาด
ตัวเล็กเกินไป
นะนี่ค่ะ มีกระจกนะคะอันนี้ก็เปิดก็จัดเข้านะคะเพราะว่าเราจะอยู่ที่นี่ นะคะอีกคืนนี้แล้วก็ เราอยู่2 คืนนะทุกคน นะ นี่ค่ะเราอยู่2 คืนเนาะ นี่ก็จะเป็นวิวเนาะเดี๋ยวจะพามาดูวิวนะทุกคน นะโอ้แอร์เย็นฉ่ำเลยพี่น้อง นี่ค่ะวิวก็จะวิวด้านนอกเลยเสือไปหรือยัง เสือยายสมอนยังไม่ไปอีกโอ้โห นะ
รบกวนแกพาไปคืนนั้นดิ
โอ้ดูนะนู่นอ้าวเสือออกไปแล้วนะโอ้โห FC เราอยู่ชั้นที่สูงที่สุดเลยฮะชั้น7ของโรงแรมโหเสียวเสียวมากเลยนะทุกคนนะเสือก็ เดินทางแล้วนะคะนู่นนะคะ ทางแล้ว bye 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 เด้อ <laughs> เสือก็เดินทางไปบ้านนะทุกคนโอ้โหลมแรงมากเลยนะ FC นี่ฮะเราอยู่ชั้นที่7นะคะเราก็จะเห็นตัวเมืองสุรินทร์เลยนะคะ bye bye ยายสมอน เนี่ยนะคะ นี่นะ อ้าวนี่ค่ะเราก็จะเห็นตัวเมืองเลยนะคะนี่ เนี่ยค่ะโอ้โห โอ้โหสูงมากเลย FC โอ้โหลมก็แรงด้วยนะโอ้โหดู นี่นะคะ โอ้ลมค่อนข้างแรงถ้ามองไปข้างล่างนี่โอ้โหจะหวาดเสียวมากเลยทุกคน <laughs> นะจะหวาดเสียวมากเลยนะ เพราะฉะนั้นต้องจับไว้นะทางนี้ก็จะเป็นตลาดสดนะไปเนาะ ไปก็จะเป็นตลาดนะตรงฝั่งนู้นเลยนะคะทุกคน เนี่ยค่ะนี่ก็จะเป็นเมืองสุรินทร์เมืองสุรินทร์ อากาศเย็นนะคะอากาศเย็น นะก็มีร้อนนะคะจนเย็นก็น่าจะเย็นแหละนะคะคือหนึ่งมันอยู่ใกล้ตลาดด้วยนะคะทุกคนก็สามารถเดินออกไปได้ นะเดินออกไปตลาดได้นะคะค่ะ ทางที่เราเดินมาเมื่อกี้นะคะทุกคน โอ้ลมแรงมากลมแรงมากเลยนะคะลมแรงมากเลย นะ อันนี้ให้ทุกคนดูภาพบรรยากาศตัวเมืองสุรินทร์นะคะ ค่ะ ไม่ใช่ไม่ได้กลับมานานแล้วจำซอยไม่ได้นะไม่ใช่นะคะจำได้หมด <laughs> นะพอมาถึงสุรินทร์แล้วก็จำได้หมดค่ะ อันนี้เราอยู่ที่ชั้นที่7เลยนะคะห้องเบอร์712นะ FC ท่านใดอยากไปลุ้นนะคะก็สามารถไปลุ้นได้เด้อนะคะทุกคน นี่นะคะก็เดี๋ยวเข้ามาในห้องก่อนดีกว่าเพราะว่ายืนไปแล้วก็น่ากลัวมากเลยค่ะเพราะว่ามันสูงนะ น้องเฟิร์น โอ้โห โอ้น้องเฟิร์นก็มาถ่ายวิวเหรอลูก อย่ามองไปข้างล่างไหมเสียวแทน โอ้โห นะดูข้างล่างนะทุกคน นะคือชั้นสูงที่สุดแล้วนะชั้น7นะคะ นะเหมือนชั้นเซเว่นนะเป็นประมาณนั้นนะทุกคน <laughs> โอ้โหดูนะ
ด่านฟ้า
อ่ะ อันนี้ก็นอนให้นอนก่อนนะคะเพราะว่ากินอะไรก็อ้วกกินอะไรก็อ้วกนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นไงบ้างลูก โอเคดีขึ้นเนาะ
โอเคมากเลย
ยังไม่โอเคบ่ งั้นก็นอนไปเด้อลูกเด้อ นั่นแหละนอนก่อนแล้วค่อยลุกมา อ่ะเฟิร์นอันนี้ ไอ้นี่ไว้ก่อนค่อยอ่ะ
อะไรนี่ไหม
อันนี้เขามีข้าวดูซิเมนูเขามีข้าวสั่งขึ้นมากินข้างบนบอก ได้อยู่นะ
โทรเรียกเลย
เนาะแต่เราก็ต้องดูด้วยว่าก็ปิดข้าว กี่โมง นะ นะเขาก็จะมีเมนูนะคะ อาหารเนาะกดนะดูว่าสั่งข้าวกี่โมงกี่โมงมีอะไรบ้าง ผลไม้อะไร เจมังสวิรัติก็มีอู้นี่ไง นี่ไงเฟิร์นข้าวกะเพราเห็ดมังสวิรัติก็มีลูกมักกะโรนีมังสวิรัติโอ้ มีหมดเลยนะครับพี่น้องเนี่ย นะเอาใจคนกินมังสวิรัติเนาะ นะ นี่เขาก็จะมีรายการอาหารนะ
มีเฟรนช์ฟรายแม่ไหนดูที่แม่
นี่นะ FC เนาะ ข้าวเครื่องอะไรก็มีนะแต่ไม่รู้ร้านเขาจะปิดกี่ทุ่มนะ นี่นะคะ ห้องนะ นะเดี๋ยวให้น้องฟ้าน้องเฟิร์นนอนตรงกลางนะเอสแอนก็จะนอนนี้นะทุกคนจ้ะ
เออเติมเสียง
เราก็นอนตรงนี้นะคะทุกคน น้องฟางก็นอนตรงนู้นนะคะ ขอบคุณ FC นะคะ ทุกการเดินทางเนาะนะคะ ก็มาถึงสุรินทร์อย่างปลอดภัยแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากเลยค่ะนะเราก็พรุ่งนี้เราก็ จะไปบ้านนะคะบ้านแม่เนาะนะคะจากพรุ่งนี้ นะทุกคน ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่ติดตามชมคลิปนะคะนะก็หากป้าลุงป้าดูคลิปนี้อยู่นะคะ ก็ถึงสุรินทร์แล้วเด้อลุงกับป้านะคะ ก็ได้ดูคลิปป้าเนาะไปซื้อกองบวชนะคะ ของบ่าวนุก็สาธุสาธุอนุโมทนาบุญกับบ่าวนุนะคะ ก็จะทำการบวชแล้วนะคะบ่าวนุจะบวชแล้วเนาะนะคะ เดี๋ยวก็ได้ข่าวว่าป้าก็จะเข้ากรุงเทพนะคะ เรื่องที่พักของน้องโอมเนาะนะเรื่องที่พักของน้องโอมก็ค่ะ ก็ขอให้ถ้าป้าเดินทางก็ขอให้ป้าเดินทางปลอดภัยนะคะค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ